สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ และผู้ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ นี่ช่องวดี ชาแนล ค่ะ ผู้ป่วยโรค เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวง <laughs> เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้เป็นสีดำด้วยนะคะ รบกวนนะคะ ก็ไม่รู้จะมีใครเห็นไหมล่ะค่ะ มันถูกปิดกั้นอ่ะ ด้วยเหตุใดก็ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่รู้ทำไมถูกปิดกั้น มันก็ไม่เข้าใจอะค่ะ แล้วแต่ใครจะทำไงเนาะ ก็ไม่เข้าใจเรื่อง YouTube YouTube อะไรอะ ก็ รู้แต่ว่าทำคลิปแล้วก็ออกอากาศอย่างเงี้ยค่ะ ทำเป็นอยู่แค่นี้นะคะ เราก็มาคุยกันจ้า <laughs> ตอนนี้ไม่มีดอกไม้อะไรให้ดูแล้วเนาะ วันนี้ก็ อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ พาพ่อ พาพ่อมาทำแผล ที่หมากัดมืออะค่ะ หมากัดมือก็มาทำแผล ก็เลยตอนนี้รอพ่ออยู่ก็มานั่งรอในรถเนาะ พ่อเดินได้ค่ะคล่อง เดินคล่องวันนี้เดินคล่อง แกจะเป็นบางวันน่ะ บางวันแกก็เสื่องซึม แกก็เดินไม่ได้ บางวันแกก็เดินคล่อง ก็งงเหมือนกัน อาการแกเหมือนผีสิงนะคะ จริงๆคือเรื่องจริงนะ บางวันก็ลุกลิกลุกลิกลุกลิก แบบ อะไรไม่รู้ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงโดยใช่เหตุอ่ะ คือจริงๆเขาต่อแตะต่อแตะอยู่ตลอดเวลานี่ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เขาก็แข็งแรง บางวันก็แข็งแรง บางวันก็นอนหมอบ เดินไม่ไหวอ่ะ ต้องถัดเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาการ แปลกอะค่ะ จริงๆแกเหมือน แกจะตายหวิดตายไปครั้งหนึ่งแล้วนะ คือก็คือทางโรงพยาบาลให้กลับไปตายบ้านอะ มีแต่หนังหุ้มกระดูกอะค่ะ แกเป็นสิบสิบโรคในตัวแกไง แล้วแกก็ตับโตตับแข็งอะไรเงี้ย แต่ก็หมอตรวจแล้วก็ไม่เป็นมะเร็ง ปรากฏว่าก็สั่งให้กลับบ้านแล้ว ไม่ ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว เราก็พากลับบ้าน หนังหุ้มกระดูกอะค่ะ ตาลึกลงไปน่ากลัวมาก เหมือนแบบเอธิโอเปียที่เขาอดอาหารแล้วผอมตาย ที่เราเคยเห็นตามภาพข่าวอะค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าเอ้ยกลับไปตายบ้านแล้วแหละ ร้องห่มร้องไห้ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลแล้วไง ร้องอย่างหนัก รู้ว่าพ่อต้องตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับไปอยู่บ้าน แต่ก็กลับไม่ตายอะ เราก็ทำห้องอย่างดี ล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ อย่างสะอาดสะอ้าน ก็ แต่ว่าเรา เรายังทำงานอยู่ ก็เลยให้แม่ดูแล ก็สอบบอกแม่ไว้ว่าต้องทำงี้งี้นะ นั้นนี้เพราะกลัวติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่า แกฟื้น แกฟื้นเป็นปกติ แล้วแกก็แข็งแรงมาจนปัจจุบันนี้หมายถึงว่าเดินได้รูปร่างปกติก็คือ แต่แกบางครั้งแกเหมือน แกเหมือนผีสิงจริงๆนะคะ บางวันนอนซมมากอ่ะ เป็นคนแก่นอนซมเดนสเปะสปะเดินสเปะสปะจะล้มไม่ล้มแหล่ บางวันเดิน เดินแบบเร็วเดินแบบคนแข็งแรงอ่ะ เราก็งงนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ ก็ ก็ ปากแห้งขอโทษนะคะ ที่เลียปาก ปากแห้งน้ำลายไม่มีป่วยอย่างเงี้ยค่ะ กินยาเยอะๆแล้วก็ต่อมน้ำลายไม่ทำงานนะคะ ปากก็จะแห้ง แล้วนี่อยู่ในรถ และแอร์มันเป่าด้วย <laughs> แห้งกันไปใหญ่ อ่ะคุยเรื่องพ่อก็พอแล้วแหละ เดี๋ยวนี้เขาก็รอดแล้ว เขาก็แข็งแรงเป็นบางวันนี้แข็งแรง ถ้าวันไหนไม่แข็งแรงเราก็ต้องแบบประคับประคองเนาะ อ๋อวันหมากัดวันแรกๆน่ะ คลานเลย เราต้องอาบน้ำค่ะ อาบน้ำให้แก แล้วก็ แกอ้อแออ้อแอค่ะ แกพูดแล้วลิ้นแข็ง จะว่าเลิกพูดเรื่องพ่อ โอเคค่ะ ก็ณวันนี้ก็ยังแข็งแรงดีก็ดีนะคะ เตี้ยอุ้มค่อมอยู่ค่ะ ดิฉันต้องดูคนแก่ที่เอ่ออัลไซเมอร์และเจ็บป่วยอยู่สองคน และอารมณ์แรงมาก ทั้งสองนาง อารมณ์แรงมาก ปากแรงมาก คิดค่ะ คนดูแลจะเป็นยังไง ไม่บ้ากับบอ แต่ได้มาทำคลิปนี่ก็ได้ยิ้มได้หัวเราะเนี่ยค่ะ เหมือนเราคุยกับทางบ้านใช่ไหม เหมือนคุยกับพวกท่านนะคะ ดิฉันก็หัวเราะยิ้มได้เนี่ยค่ะ คอนเซ็ปต์ช่องดิฉันคือทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีรอยยิ้ม ทำแล้วก็มีความสุขค่ะ ตอนทำคลิปนี่มีความสุขที่สุดต่อวันเนี่ย ไม่ต้องพูดนะว่าการดูแลพ่อแม่เป็นความสุขที่สุดอะไรเงี้ย เวอร์ โกหก เราโอเค เราดูแลเราภูมิใจ เราดีใจ เราดีใจที่ได้ดูแลพ่อแม่ ยามแก่เฒ่าแน่นอน แต่ในทุกๆวันที่ผ่านมาคือ เพราะว่าคนแก่อารมณ์ร้ายไงฮะ คนแก่ไม่ได้เอ้ยอัลไซเมอร์เออไปเออมาอย่างนั้นน่ารัก ถึงจะปวดหัวหน่อยก็น่ารัก แต่ว่าคนแก่ที่อารมณ์ร้ายปากร้ายเนี่ย ดูแลยากค่ะ แล้วเราต้องกลั้นอารมณ์ที่จะปะทะเดือดไว้ให้ดีที่สุด ถ้าเป็นคนอื่นดิฉันก็ฉะปะดะไปแล้วนี่เป็นพ่อแม่ไงฮะ ไงก็ต้องทน พวกเขานี่ก็คือ กูถูกอ่ะ กูทำถูก กูคิดถูก แล้วตอนนี้อัลไซเมอร์แล้วอ่ะ ยังถูกอยู่ ก็ ถึงบอกแล้วไง ปลีกเวลาค่ะ มาทำ อ่า ทำคลิปอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีความสุข ได้ยิ้มได้หัวเราะ ช่องดิฉันก็ไม่ได้ว่าจะหาสาระอะไรได้มากมายค่ะ เป็นการพูดคุย เป็นการพูดคุยประสบการณ์ชีวิต โรคภัยไข้เจ็บ คุยเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับพ่อแม่ บางครั้งอาจจะวกไปเกี่ยวกับบ้านสี่กอ ก็คือก็จะไปพูดว่าคดีมันยังไม่จบจบไม่จบอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ดิฉันไม่ใช่นักวิจารณ์ข่าว คือไม่ได้คิดจะทำอย่างนั้น ถ้าคิดจะทำอย่างนั้นทำตั้งแต่วันที่ ที่เด็กหายแล้วค่ะ ดิฉันคิดว่าฝีปากดิฉันก็ไม่ใช่ย่อยหรอก ถ้าจะทำอย่างนั้นเนาะ ก็ทำได้ แต่ดิฉันไม่ได้คิดจะทำไงคะ ดิฉันทำแค่ว่า อ่า สบายสบาย สไตล์ยุวดี ทำอะไรก็ได้ตามใจเราไม่ต้องเหมือนใครค่ะ ดิฉันทำของดิฉันอย่างเงี้ย ดิฉันทำของดิฉัน ดิฉันชอบ ดิฉันก็ทำ ทำแล้วสบายใจ ก็ทำโชว์ดอกไม้บ้าง อาจจะกินโชว์บ้าง เดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่อยกินโชว์เลยค่ะ มัน ป่วยๆอยู่อ่ะ ก็ไม่อยากกินอะไรอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะ <laughs> จะโชว์ยังไงเนาะ เราก็ไม่ได้โชว์แบบกินอร่อยอร่อยเหมือนคนอื่นกินจุ๊บจับจุ๊บจับ หรือว่ากินมากกินมากินอาหารที่แปลกมันก็ไม่ใช่ไงคะ มันเป็นอาหารธรรมดาธรรมดากินโชว์ธรรมดาธรรมดากินไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนั้น ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าดิฉันปลอดโปร่งดีอะดิฉันจะออกเที่ยวบ้างแล้ว จะทำคลิปเกี่ยวกับ เที่ยวน่าจะเป็นเที่ยววัดอะค่ะ ดิฉันชอบไปดูพระพุทธรูป เอ่ออย่างวัดพระนอนจักรีของของสิงห์บุรีเนี่ยค่ะ วัดพิกุลทอง พระพุทธรูปสวยๆ เอ่อ วัดพระนอนจักรีก็ยาวมาก ใหญ่มากอยู่ในวิหาร แต่ที่วัดพิกุลทองนั่นก็คืออยู่ที่ท่าช้างนะคะ อำเภอท่าช้าง เอ่อ เป็นพระนั่งอะ ปางนั่ง เออ เขาเรียกปางอะไรนะ แต่นั่งอะค่ะ สวยงามมาก เป็นสีทอง ไม่ ไม่สามารถทำหลังคาได้ค่ะ เขาบอกทำทีไรฟ้าผ่าทุกทีทำไม่ได้ ไม่สามารถทำสำเร็จ ก็ทำหลังคาไม่สำเร็จอะค่ะ ก็ นั่งตากแดดแต่น่าสงสารพระเหมือนกัน แต่สวยงามมากขอบอก และภายในวัดเดี๋ยวนี้เขาก็บูรณะแบบดีค่ะ สวยงาม น่าไปถ่ายรูปกับองค์พระนะคะ สวยงามมาก องค์พระนอนก็สวยงามมาก สีทอง สายญาติหา นี่พูดถูก ปาง ปางวันเกิดตัวเอง ปางสายญาติ เดี๋ยวเราก็จะไปฟังแล้ว ทำคลิปเสร็จก็จะไปฟังแล้ว เดชแนล ป่าหนุ่ย เทวดา เดชแนล พี่หลวงมาไกล ลุงมงคล สิบจี พนมจิต จันสี ฟ้าแอนแม็ก เป็นช่อง YouTube ที่ดิฉันชอบฟังค่ะ ก็แล้วก็อื่นๆก็คือฟังได้ หรือไปกดให้กำลังใจบ้างก็หนุ่มสาวกกอกก็ไปกดให้กำลังใจเขาอยู่ค่ะ แล้วก็ยมทูตชาแนล มุนีชาแนล ทนายสมเกียรติ โรสซอรี่ ชลาบ้านสวน พี่เจพรออนทัวร์ มังกินูน เลมอน แล้วก็อะไรนะ นึกไม่ออก <laughs> น้องปอยเต้ อืม แล้วก็ โหระพาสอง โหระพาวาไรตี้สองค่ะ ที่ที่ที่ก็ไปดูเขาเนาะ กดไลค์ ค่ะค่ะ ประมาณช่องพวกนี้แหละค่ะ ที่ดิฉันเข้าไปดูเนาะ ยมทูตชาแนล มุนีชาแนลเนาะ อืม เข้าไปดู ก็บางช่องก็สนุกสนานดีค่ะ เขาด่าคนได้สนุกไง ดู <laughs> ชอบที่เขาด่าคนสนุก <laughs> ไม่ได้ชอบว่าเอาเป็นเอาตายมาเข่นฆ่าอาฆาตกันปองร้ายกันรวมหัวทำร้ายอะไรอย่างนี้ไม่ชอบ เป็นคนไม่ชอบหมาหมู่ ดิฉันชอบแบบถ้าเขาฉะประดะกันตัวต่อตัวน่ะ โอเค อืม ก็เพราะว่าคนที่เขาฉะมันก็น่าฉะนะ <laughs> แต่ดิฉันก็ยังไปฟังเขาอยู่นะบางทีเขาด่าคนตลกเขาแสดงอะไรได้ตลกดีอะป้าบอกเขาแตกของเขาไปเนาะเราก็ดูเขาก็ทิ้งก็ขำๆบางทีก็เว่นเวอร์อะไรมากก็ไม่ดู เราเลือกดูได้ค่ะเรามีความคิดเป็นของตัวเองก็เลือกดูได้ โอเคนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูช่องเนาะที่ผ่านเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอพรพระหาให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนก็โดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย